และตัวเกมรองรับแบบคนถนัดซ้ายขวาด้วยนะครับ โดยการกด E แล้วก็กด Q นะครับ เราสามารถแบบ สลับมุมมองกล้องได้ เฮ้ย เกือบถึงตัว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับเกม Deathly Stillness นะครับผม เป็นเกมของ Steam นะครับ วันนี้ก็ เปิดให้ทดลองเล่นฟรีนะครับ เป็นตัว demo นะครับ ตัวเต็มยังไม่มานะครับ กำลังอยู่ขั้นตอนระหว่างพัฒนานะครับ อาจจะมีอะไรใหม่ๆ มากขึ้นไปกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ Setting ก็คือตั้งค่าทั่วไปนะครับ พวกเมาส์พวกความสว่างนะครับ แล้วก็ขนาด แล้วก็ Safe Mode ไม่ใช่ดิ Full Screen Mode ก็คือเต็มจอกับไม่เต็มจอนะครับ โหมด Windows อะไรเงี้ย แต่หลักๆก็คือ ก็ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> เป็นเกมเกี่ยวกับ คล้ายๆ WarZ นะครับ เขาบอกมางั้นนะ เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับ ดูไปก็เหมือนกึ่ง Left 4 Dead นะครับผม ตัวละครก็จะมีให้แบบ ผู้ชายผู้หญิงนะครับ แล้วแต่เราชอบเลยเนี่ย ก็คือเป็น skin สำเร็จมาเลยอย่างนี้นะ สำหรับตัว demo ตัวนี้นะ แล้วก็มีผู้หญิงด้วยเผื่อเราอยากเล่นเป็นตัวผู้หญิงก็ได้ครับ ปืนตอนนี้ยังมีแค่2กระบอกนะครับ มี AK แล้วก็ เนี่ยมี2รุ่นนี้แหละ <laughs> ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในเกมมีอะไรบ้าง เขาให้ทำอะไรบ้างใน ภารกิจแต่ละภารกิจแต่ละภารกิจนะครับ ผมขอเลือก ไอ้ตัวนี้ก็เท่ดีเนี่ย กันแก๊สพิษด้วย ไอ้ตัวนี้ก็หล่อครับเฮ้ยเหมือนคิดเลย คิสรีวิว ไปคนละเรื่องละ เราตัวนี้ดีกว่าครับ AK ของเรา ไปเลย ตอนนี้เขายังเปิดให้เล่นแค่2 map นะครับ ในโหมดทดลอง ตัว demo เนี่ย ก็คือ Highway นะครับ แล้วก็ Village เดี๋ยวเราเลือกที่ Easy ก่อนแล้วกันครับ เฮ้ยลืมกดสตาร์ทด้านล่างนะ ขวาล่าง เป็นเกมที่อยู่ระหว่างการพัฒนานะครับ เขาบอกว่าเกมนี้ผลิต ไม่กี่วันเองนะครับ แล้วก็มีตัว demo มา แต่ตัวเต็มน่าจะมีอะไรลูกเล่นหลากหลายกว่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นเกมฟรีบน Steam นะครับ ใครที่อยากโหลดฟรีโหลดเล่นทดลองก็โหลดได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างให้แล้วกันครับเผื่อใครอยากเล่นครับ ภารกิจหลักๆเราตอนนี้คือ ฆ่าซอมบี้นะครับ ที่เท่าซอมบี้ที่เราเห็นทั้งหมด30ตัวนะครับ แล้วก็มีกระสุนเก็บระหว่างทางด้วย ภารกิจหลักๆคืออะไร เก็บผีครับ เหมือนปืนเรามันจะเสียงดังไหม นี่แต่ว่า headshot นัดเดียวนะครับ ถ้าซอมบี้มันอยู่ใกล้กันเนี่ยมันก็จะโจมตีเราคือมันได้ยินเสียงปืนมันจะมาช่วยกัน นี่ที่เก็บกระสุน แล้วก็เปี้ยงไปก่อน ยังไม่ได้ยินเสียงกระสุนเนี่ย3ตัว หัว แต่ว่ายิงหัวนัดเดียวนะครับกด V จะเป็นการ attack นะครับ โจมตีระยะประชันชิดครับ เมื่อเราไม่ไหวเราก็ถอยออกมาก่อน แต่ฉากก็ถือว่าสวยนะครับ สวยเลยแหละไม่ใช่ไม่สวยสวยเลยครับ นี่นัดละตัว ไม่เปลืองกระสุน แต่ว่าผีก็เยอะนะตอนนี้เราเก็บไปประมาณ21ตัวนะครับ ไม่โดนเลยมันก้ม ตัวอื่นยังไม่รู้ตัวนะครับ แต่กระสุนทางขวาเยอะมากเลยเดี๋ยวนะเราเปี้ยงเข้าไปหนึ่งนัด เปี้ยงเปี้ยงอีกหนึ่งนัด โคตรแม่นโคตรแม่นโคตรแม่นยิงยิง <laughs> นัดละตัว เดี๋ยวเราไปเก็บกระสุนกัน กด spacebar เพื่อกระโดดนะครับ กด W S A D ก็คือ เป็นการ control บังคับ กด F เพื่อเก็บ แต่นั่งไม่มีนะเกมนี้กดนั่งไม่ได้ เปี้ยงหนึ่งนัดไป ประหยัดกระสุน ผีกระโดดด้วย <laughs> โดนยิงแล้วกระโดด กระสุนค่อนข้างเยอะเลยนะตอนนี้ กระสุนเราอยู่ขวาล่างนะครับ เปี้ยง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  ลวงครับ เขาเห็นเราละเขาก็เลยร้อง ตัวละครก็เหมือนอารมณ์พับจีเลย ทางนั้นน่าจะเป็นทางตันครับ ตันเลยแหละไม่ใช่ทางตันตันจริงๆ เหมือนลักษณะเกมมันจะให้เคลียร์ภายในเวฟ มีแมปมาแล้วก็ให้เราเคลียร์ซอมบี้นะครับ เกมนี้ระบบการเล่นไม่ค่อยซับซ้อนนะครับยิงแล้วก็โจมตีปกติ คลิกขวานะครับคลิกขวาเล็ง ซ้ายยิงให้ขาซอมบี้ โผล่หน้ามาทำไมครับล่วง ไปหนึ่ง อันนี้เหลือ3ตัวสุดท้ายครับติดดาวด้วย ปัวปัวไม่ใช่บอสนะ เป็นพวกซอมบี้ทั่วไปอะ รวบเรียบร้อยครับ แบบง่ายก็ ง่ายจริงๆนะครับ โอเคครับผ่านไปแล้ว จบแล้วมันก็จะให้ restart เพื่อเล่นใหม่แล้วก็ไปที่เมนูครับ เดี๋ยวเรา ยังไงดีเปลี่ยนตัวดีกว่า เล่นฝั่งของผู้หญิงบ้างครับ ตัวไหนดี ถ้าตัวนี้เซ็กซี่เกินไปไหม ตัวไหนดีครับเดี๋ยวนะดูก่อน ตัวนี้ก็ดูจะนั้นแต่ถ้านี้มันจะดู เซ็กซี่เกินไปครับ ตัวนี้ดีกว่าเนาะน่าจะแบบสมดุลดี ไปเปลี่ยนปืนด้วย เราจะไปแบบ hard เลยกันแบบยากแล้วกันครับ วิลเลจนะครับ มาอันนี้เป็น โหมดยากนะครับ ดูดิเราจะผ่านได้ไหมหรือจะล่วงก่อน หน้ามอมแมม มันเป็นแมปแบบคมๆตอนเนี้ย อะไรก่อนดี หลังแรกก่อนแล้วกันครับ ใกล้ดี ส่องก่อน เปียบ เปีย เปีย โอ้โห เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย ใจเย็นใจเย็น โอ้โห หน้ามืดหน้ามืดถอยก่อน เฮ้ยเยอะนะเนี่ย เดี๋ยว อุ้ยติดเสา ล่วง เก็บพวกระยะไกลก่อนเปี้ยงเปี้ยงล่วง ล่วงไอ้นี่กำลังเดินออกบ้าน เปี้ยงล่วงไปครับ40ตัวเก็บเพิ่งไป8ตัวเอง ตอนนี้เรายังไม่มีเลือดอะไรเลยนะครับตอนนี้ เก็บให้หมด เลือดเราก็เป็นหลอดอยู่ด้านล่างนะครับขวาล่าง ตอนนี้หายไป ในระดับหนึ่งแล้ว ต้องเว้นระยะห่างหน่อย เพราะเราไม่รู้ว่าซอมบี้มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเหลือตั้ง40กว่าตัว กระโดดขึ้น อยู่ที่สูงได้เปรียบใช่ไหมนั่น เปี้ยเปี้ยเปี้ย ลงไปอีกหนึ่ง ทางนี้อีกหนึ่ง พวก ขึ้นไม่ได้หรอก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 อย่าเพิ่งขึ้นมาโอ้โหมาละ เฮ้ยลวงไป มาไหม หมดยัง หมดละ <laughs> เดี๋ยวเราต้องหากระสุนเพิ่มแล้วครับ ผมว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ในบ้านน่ะ นี่ไงนี่ไงตัวหนึ่งเปี้ย ลวงไปครับนัดเดียว นั่นไงมาละ เสียงเสียงเสียง เฮ้ยเฮ้ยติดเสาอ่ะติดเสาเหล็กอ่ะ มาทำไมพี่มาทำไมมาทำไม เรียบร้อยครับล่วงไป เดี๋ยวข้างนั้นมีไหมนั่นไงมาอีกตัวหนึ่ง เปี้ย <laughs> สองนัด นัดละตัวทางนี้ก็มาอีก มีไหม กลัวแบบมันวิ่งเร็วอ่ะ อันนี้คือแค่มาตัวเดียวนะถ้าเกิดมาหลายๆตัวเนี่ยไม่น่ารอด เข้าบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันนะเผื่อมีอะไรให้แบบปล้นบ้าง ขึ้นบนบ้านด่วน เสียงมาแล้ว มาตัวเดียวก็เรียบร้อยสิครับ เก็บเก็บเก็บกระสุน กระสุนกระสุน <laughs> ทุบไม่ได้ด้วยกระจก ข้างล่างมีอีกไหม ตัวหนึ่งนะ หน้าบ้านหน้าบ้าน เปี้ยล่วง ตอนนี้เหลือกี่ตัว20ตัวครับ20ตัวบ้านหลังนี้จะมีไหมหนอ ผีตัวหนึ่งนั้นเปี้ยเปี้ย เสียงมาแล้วครับ นั่นไงทางนี้ ถ้าได้ยินเสียงต้องรีบวิ่งออกมาก่อนอะ แตกตัก ฟังเสียงกัน เข้าบ้านหลังนี้แล้วกัน ยังไงตัวหนึ่ง ล่วงไป หลังบ้านมีไหมไม่มี เตรียมกระสุนก่อนครับ ใช่อี มีกระสุนก็เสร็จสิครับ บนบ้านไม่มีใครนะครับ เก็บไปอีก ยังไงมาละ มันได้ยินเสียงเรามั้งเนี่ย กระสุน คือยังไม่มีเลือดเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะอยู่บ้านหลังใหญ่เนี่ย นี่ไงตรงนั้นสองตัว <laughs> มันมองหาอยู่ไม่เห็นใครยิงวะ เสียงมาละ ได้ยินเสียงอะ ขึ้นที่สูงไว้ก่อนครับ เสียงแต่ไม่เห็นตัว ปกติเขาจะวิ่งมา เนี่ย ล่วง3พอดีกระสุนหมดด้วย เหลือกี่ตัว10ตัว เป็นแบบระแวงข้างหลังไงไม่รู้ ว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีประเด็น ไหนมาแล้วเสียง อีก8ตัว ขอเข้าบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันครับ เสียงอ่ะเสียงโอ้ โอ้ชอถ้าไม่ได้หรอกพี่น้องขึ้นบนก่อนแล้วกัน ขึ้นบนเลย อีก6ตัว เดี๋ยวชั้นนี้เรายังไม่ได้สำรวจ มีกล่องกระสุน ส่วนใหญ่มีแต่กระสุนไม่มีเลือดเลย คือตายไม่ได้อะตายทีเดียวก็จบอะ น่าจะหมดแล้วมั้ง นี่ก็กระสุน เก็บให้หมด หลังบ้าน หลังบ้านมันที่แคบเลย ไปอยู่หน้าบ้านดีกว่า เฮ้ยตรงนั้น ที่เนี่ยเป็นดงเลย ขึ้นที่สูงก่อนได้เปรียบ หมดแล้วกระสุนนี้กัน เหลืออีก2ตัวครับติดดาว2ตัวสุดท้าย ยิงเรียกมันได้ไหม โอ้โหเกือบตาย โอเคครับครบแล้วนะครับ ผ่านภารกิจแล้วครับ ก็คือก็จบไปแล้วนะครับตอนนี้ ใครที่แบบอยากเล่นก็จัดเลยได้เลยนะครับ เป็นเกมฟรีบน Steam นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทดลองเล่นก็โหลดฟรีได้นะครับลองเล่นดูตอนนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับจะมีแค่2ด่านให้เล่นนะครับ มีแค่2แมปนี้ ใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้กันนะครับให้ไว้แล้วกันนะครับ จะเผื่อใครอยากเล่น ทางก็สุดท้ายนี้ก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับหรือว่าดูจนจบคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ดีๆต่อไปนะครับผมเป็นสตรีมเมอร์มือใหม่นะครับก็ ถ้ามีเวลาก็จะมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับแต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลา <laughs> อาจจะมีบ้างไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันเนาะโอเคครับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม